โอเคครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่องเจ้าจ๊อบอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้จะมารีวิว mod NVE นะผมหรือ mod ที่คนดังๆเขาเล่นกันเยอะนะผมก็จะประมาณนี้เลยนะ อ่าเป็นไงสวยใช่ไหมล่ะ ก็ไม่ได้มาแจกนะครับก็จะมารีวิวให้ดูเฉยๆนะผมเพราะว่า mod ตัวนี้มันต้องซื้อนะครับก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับผมที่ไม่ได้มาแจกนะ เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวแม่งแทงผม อ่ะท้องฟ้าก็จะประมาณนี้นะผมเวลาตอนเช้าเห็นปะมันก็สวยนะแบบสีมันสดอะอันนี้ผมลง ReShade ของ
ลงลงปากหลามเปล่าลง
อย่าเพิ่งครับผม
เล่นมีดเปล่าลง
อย่าเพิ่งครับพี่อย่าเพิ่งครับอัดคลิปอยู่พี่แป๊บนึงครับผม
โอเคโอเค
ขอบมากครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเหี้ยเคจะเอากูซะแล้ว นั่นแหละครับผมก็จะประมาณนี้นะผมก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ มั่วหมดแล้วกู นี่นี่มันมาปวดจริงโอเคครับผมก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะผมว่ามันจะเป็นยังไงนะผมส่วน ReShade ผมก็ลงแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคือผมตั้งค่าเองอะ น้องก็ลองหา ReShade ที่ตัวเองชอบนะผมหรือ ReShade ที่ตัวเอง แบบโอเคอะลองหาดูนะครับ ว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะผม ส่วน ReShade ของคนดังมีนะผมแต่ผมไม่มีนะมันแต่มันซื้อเขาซื้อกันมาเขาซื้อกันมา ส่วน ไอ NVE นี้เขาก็ซื้อมานะอันนี้ผมเอามาจากเพื่อนอีกทีนึงนะผมก็ซึ่งมันซื้อมาเหมือนกันนะครับ ก็แจกไม่ได้จริงๆครับผมแต่ถ้าช่องอื่นแจกก็ยินดีครับผมแต่ช่องผมแจกไม่ได้จริงครับ ขออภัยนะครับผมเผื่อแบบคนเจ้าของเขามาด่าอะไรเงี้ยแบบไอ้ซื้อมาอะไรเงี้ยผมก็เกรงใจเจ้าของเขานะครับถ้าเราจะมา แจกฟรีเนี่ยก็ ถ้าถึง สองพัน วิวนะผมแล้วก็ถึงห้าสิบไลค์นะผมก็อาจจะแจกให้น้องนะผมคนแรกนะผมที่ เอ่อ คิดคำคมหรือ อะไรต่างๆนานานะผม เอ่อคิดอะไรนี่อย่างนี้ดีกว่าถ้าถึง สองพัน วิวนะผม แล้วก็มี ยอดไลค์ถึงห้าสิบนะผมผมจะมาแจก NVE ตัวนี้นะผมแล้วก็ แจกเอ่อ พวก ReShade ของคนดังเลยนะครับผมจะแจกฟรีเลยนะผมจะแบบซื้อมาให้น้องคนนั้นนะครับผมหนึ่งคนเท่านั้นผมที่ได้รับรางวัลนี้นะครับ ก็ถ้าถึงยอดนั้นแล้วเราจะมาบอกกติกากันเลยนะผมว่าจะทำยังไงนะผม โอเค ก็เดี๋ยวลองไปขับรถเอ้ยทุย ก็เดี๋ยวลองไปขับรถชมวิวกันในเมืองนะผมมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะผมไป โอเคครับน้องๆตอนนี้ผมก็มาอยู่ในนี่นะผมในเมืองแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมาลองขับรถให้ดูนะผมมาดูกันว่า ในเมืองมันจะสวยขนาดไหนนะครับผมไปดูกันเลย
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad, I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back, yeah, cause I ain't never done, I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just
โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการดูบรรยากาศของ มอด NVE นะครับผมที่เขาขายกันนะครับผมที่เขาซื้อกันมานะครับผมที่ไม่ใช่ของแจกนะครับ ก็สวยพอสมควรนะผมส่วนการ์ดจอผมมีช็อตหนึ่งนะผมถ้าสังเกตดีๆมันจะวิ่งถึงหนึ่งร้อยนะครับผมจะเป็นเฉพาะตอนกลางคืนนะผมเพราะว่ามันเพิ่มรายละเอียดของไฟต่างๆนะผมให้สวยมากกว่าเดิมนะครับก็มันสวยขึ้นจริงๆนะผมน้องๆก็ลองดูเอานะครับผมแต่ตอนกลางวันก็ไม่ใช่เล่นนะผมก็สวยเหมือนกันนะครับก็ mod นี้หรือ NVE นี้ไม่โดนแบนนะผมเพราะมันเป็นเหมือนการที่เราแบบเออเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนแบบเราถ่ายแบบพวก ไอ จี เงี้ยมันจะมีพวกฟิลเตอร์นะครับผมก็คล้ายๆกันเลยนะครับประมาณนี้เลยครับผมน้องๆถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะผมสำหรับ ที่ผมจะลงคลิปต่อๆไปนะผมก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับก็ ครั้งหน้าจะเป็นรีวิวอะไรหรือเป็นสอนลงอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะผมน้องๆ โหดูดิ ดวงจันทร์อย่างสวยอ่ะโอเคผมก็จะประมาณนี้ผมอย่าอยู่นานๆน้องๆจะเบื่อพี่เอานะครับผมก็ประมาณนี้เลย โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะผมสวัสดีครับ จุม
In, let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going.